Hi สวัสดีค่ะยูกิเองนะคะ แล้วก็มาพบกับช่องของยูกินะคะ วันนี้นะคะยูกิก็จะมา cast เกมครั้งแรกของยูกินั่นเองนะคะ วันนี้ยูกิก็จะมา cast เกม Roblox นั่นเองค่ะ ซึ่งในเกม Roblox เนี่ยจะมีเกมหลายเกมมากให้เราเลือกนะคะ แล้วก็จะเลือกอะไรก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเลือกอะไรดีนะคะ ไปเลย นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปในเกม Roblox เลย แล้วก็ตอนนี้เราจะเล่นเกมอะไรนะ เล่นอะไรดี ดูซิเราจะเล่นอะไรดี นี่ค่ะ เราจะเล่นเกม Piggy นั่นเองนะคะ เกม Piggy นะคะ ก็คือจะเหมือนเกม Granny เลยที่เล่นเป็นคุณยายเนาะ แต่ว่าก็คือจะแบบแปลกใหม่มากกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแปลกยังไง นี่เลยค่ะ พอเรากดเข้ามานะคะ เราจะเห็นคนเล่นอยู่ อันนี้ก็คือรอบรอบสุดท้าย รอบก็คือรอบก่อนที่เราจะเล่นนะ รอบครั้งที่แล้วเนาะ มันก็จะให้รอบครั้งที่แล้วจบไปก่อนเราถึงจะเล่นได้เนาะ นี่ค่ะ ก็ตายเลยเนาะ โอเค ก็คือถ้า Piggy ตีใครนะคะ ก็คือคนนั้นก็จะตายเนาะ หรือถ้าเป็น infection เนาะ ก็คือจะติดไปเรื่อยๆ ไม่มีตายนะคะ โอเคค่ะ รอคนเข้ามา ตอนนี้เขาให้โหวตนะคะว่าจะเอาอะไรดี นี่เลย มีสถานที่ให้เลือกเนาะ ถ้าเป็น Granny ก็คือจะมีสถานที่ให้เลือกก็คือบ้านแค่ที่เดียวเนาะ แต่อันนี้จะให้เลือกได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้คนเลือก House นะคะ ถ้าคะแนนเท่ากันเขาก็จะเอาคนที่เลือกก่อนจะได้นะคะคะแนน โอเคค่ะ Piggy Voting นะคะ ถ้าเป็นบอทก็คือจะให้คอมพิวเตอร์เล่น คนน้อยก็จะให้คอมพิวเตอร์เล่น แต่ถ้าเป็น player ก็คือคนที่อยู่ในเกมเนี่ยจะเล่นเอง Player bot ก็คือคนที่เล่นเกมผสม คนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ถ้า infection นะคะ ก็คือจะติดไปเรื่อยๆ ไม่มีคนตายเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยู่คนสุดท้ายเนาะก็คือชนะนั่นเอง คนที่ขึ้นสีแดงๆ เห็นไหมกระพริบกระพริบนี่คือคนที่เป็นนะคะ เป็น Piggy นะ แต่ถ้าเล่นบอทมันจะไม่มีขึ้นนะคะ โอเค skip skip เลยโอเคเข้ามาในบ้านแล้วค่ะตอนนี้ แล้วก็จุดเกิดนะ โอเคนี่นะคะรันพาวินก็คือเพื่อนของน้องนะคะ ที่เล่นแบบโปรมากเก่งมาก เราก็เพิ่งเล่นเนาะเราก็เอ่อน้องเขาก็เอ่อสอนเราเล่นเนาะโอเคค่ะ เราเจอ Piggy แล้วนะคะ แล้วก็ต้องหนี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 นะคะน่ากลัวมากเลย นี่มันมีรูเล็กๆ เมื่อกี้เราโผล่มาใช่ไหมเราคลานโผล่มา เพราะว่ารูเล็กๆ เนี่ย Piggy จะเข้ามาไม่ได้นะ แต่ Piggy สามารถโผล่มาอีกห้องได้นะคะ โอ้โห ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วนะคะ เราแบบหนีหนีหนีสุดขีด เพราะว่าตอนนี้ Piggy กำลังจะตามเราอยู่นะ oh my god มากค่ะ โอ้ตีเราแล้ว โอ้ยตอนนี้เราเป็น infection นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมดาเป็น player หรือว่า bot เราก็คือจะตายเนาะ แต่อันนี้เป็น infection แล้วก็คือจะหาคนถัดไปที่เราจะตีนะคะ หาทั่วเลย อยู่ไหนนะเพราะตอนนี้ทุกคนเกือบจะเป็น Piggy หมดแล้วเหลือ สองสาม คนนะคะ แต่เราไม่สามารถเห็นได้ว่ามีอยู่กี่คนนะคะ แต่ว่าดูว่าแบบมันเหลืออยู่ สองสาม คนเนี่ยเห็นแล้ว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  เห็นละ ใช่ไหมนะ ใช่คนไหมนะ จะตีได้ไหมนะ หนีหนีซี่หนีซี่อ่า แล้วก็จะตามไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันคงไม่รอดหรอกค่ะ เพราะว่าพิกกี้ตอนนี้มีหลายคนมากเลย แล้วก็เหลือเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้ว พอรู้สึกว่าตอนนี้พิกกี้เป็นเยอะมากเลย ค่ะ โอ้ my god ค่ะ ตอนนี้ นี่แล้วเข้ารูไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะไปหาคนเรื่อยๆเลย โอ้ ขึ้นบันไดดีกว่า เนี่ย ไม่มีคนหาของอะไรเลย ใช่ ไม่มีคนหาของ แสดงว่าวันนี้พิกกี้ต้องชนะแน่เลย ใช่ไหมนะ พิกกี้จะชนะหรือว่าคนจะชนะ สงสัยพิกกี้จะชนะแล้วล่ะ อีกเหลืออีกตั้งเจ็ดนาที โอ้โห เห็นไหม เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ทุกคน เราตีคนเมื่อกี้ เราไปดักให้ เอ๊เห็นไหม อ่ะ leave game ค่ะ มาเล่นเกมต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นเกม Water Park นะคะ ให้เล่นแบบสนุกสนุกขำๆ เกม Water Park ก็จะเป็นเกมธรรมดาเนาะ ที่ที่แบบไว้ผ่อนคลาย ไว้เล่นสนุกสนุกเหมือนเราอยู่ในเกม เพื่อเอาไปเป็นแบบสไลเดอร์ เล่นสไลเดอร์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เนาะ ก็คือ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสไลเดอร์กัน ขึ้นบันได ขึ้นบันได วาร์ปเลย วาร์ปเลย ชุบ วาร์ปนะคะ วาร์ปให้ขึ้น เราเอาสไลเดอร์ไหนดีนะ เอา rainbow แล้วกัน เห็นมันดูแบบสีสดใสดี ลงดีกว่า โอ้ my god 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 ตายแล้ว ตายแล้ว ทุกคน ทุกคน โอ้ my god มาก ตอนนี้แบบเราแบบ <laughs> ตีลังกาไปมาเลยค่ะทุกคน โอเค เราไปเล่นอันต่อไปกันเลย นี่เราไปออนเซ็นดีกว่า ไอเต็มหน้าเลยค่ะ อ่ะ ต่อ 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 โอเค เฮ้ย เราเล่นเรือดีกว่า เหมือนสวนสนุกเลย เล่นดีกว่า แต่แค่ในเวอร์ชัน Water Park แค่นั้น มันก็จะเด้งเด้งเด้งไปมานะคะ ก็จะมีที่นั่งให้ไม่ล้มด้วย ว้าว โอเค ไปต่อเลยค่ะ ว่ายน้ำดีกว่า ว่ายน้ำ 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 ว่าย เห็นห่วงยางเข้าไปได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้ อะไรเนี้ย โอเคค่ะ ถึงมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปในอยากเล่นสไลเดอร์สีฟ้าเมื่อกี้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าไง หาอยู่ โอ๊ย ไปผิดที่ นึกว่าไปที่เดียวกับสไลเดอร์สีฟ้าอันใหญ่ช่างมันเถอะค่ะ โอเค เราลงสไลเดอร์สีฟ้า สีมิ้นท์ก็ได้ โอ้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 อันนี้ทะลุน้ำเลยอะทุกคน โอเค นี่มันออกมาแล้ว exit เมื่อกี้มันทะลุไอ้ตรง ไอ้ตรงสระว่ายน้ำด้วยทุกคน โอเค เราอยากเล่นอันเนี้ย ไอ้สีฟ้าฟ้าใหญ่ๆเห็นไหม เออ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราละวาร์ปมาแล้ว นี่ขึ้นดีกว่า ไปเจอกันข้างบนค่ะ เอาวิ่งไปมาทำไมล่ะ โอ้ย มือลั่นอีกแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้กดปุ่มสีเขียวเพื่อให้เดินทางนะคะ แล้วเราก็กดปุ่มสีม่วงก่อน ถ้าเราจะเอาห่วงยางด้วยนะ โอเค ก็กดปุ่มสีเขียวใหม่อีกที กดสิ กด กดไม่ได้อ่ะโอเคได้แล้ว เล่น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  ว้าว โอ้ อะไรเนี่ย อุ้ยตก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 ทุกคน โอ้ my god โอ้ my god รู้สึกว่าเราพูด โอ้ my god เยอะมากเลยนะ ดูสิ มันไม่ยอมตกอ่ะ มันแบบเด้งไปมาอยู่เนี่ย แล้วมันไม่ยอมแบบไปทางออกสักทีเนี่ย เฮ้ออะไรเนี่ย โอเค ไปยังไปยังไปทางออกยัง โอ้ยกระโดดก็ได้อะกระโดด อ่ะเดินก็ได้เดิน โอเคเดิน โอเคเดินก็ไม่ได้อีก อ่ะ ห่วงยางมาแล้ว ไปกับห่วงยางแล้วกัน เย้ นี่ไปได้แล้ว เย้ ตกแล้ว
ค่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ part one นั่นเองด้วย สอง เกมนะคะ เกม Piggy กับเกม Water Park นะคะ ใครอยากดู part ทูนะคะ ให้กดไลค์กด Subscribe นะคะ เยอะๆเลยเนาะ ค่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับ part one part ทูจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมรอติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ